ลุงครับไปส่งหน่อย ถึงที่หมายยังปลอดภัยเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Sleeping Dogs ครับผมแม่ไปครับนายตำรวจเวอร์เชนเปิดมาก็ทำภารกิจตำรวจซะเลย ไหนดูซิมีอะไรให้ทำ อะไรอะ รถตู้ไก่ อันนี้คือเราจะไปไหนเนี่ย อือฮึ ไหนดูซิ เหมือนเราเหมือนเราต้องรอไอ้ pop star นะโอ้ยมาแล้ว สักที อ่ะ ดูเหมือนจะรอนานนะตั้งแต่เช้ายันมืด เฮ้ยเอ้ย แหมโอเคอารมณ์เหมือนเราต้องตามอะไปขับรถตาม ลุย ปึ๊บ ค่อยๆไปฮะ ขนไก่อยู่พี่ไม่มีอะไร เห็นว่าเห็นขนโรยวะนี่ วิ่งไปแล้ว ปึ๊บ ถ้าขับตามอย่างนี้ก็ค่อยๆได้ฮะ ไม่รีบ แม่ ไปครับ ไป ค่อยๆไป ค่อยไปนะ ปึ๊บปึ๊บแค่นี้เราก็ไม่ชนแล้วโอ้โหบอกเลยตำรวจเต็มแน่นอนรอบนี้ ชนเหนือชนเหนือ ปึ๊บปึ๊บ ไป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 ก่อนเลยพี่ นี่เราขับรถเป็นนะ ไปครับ ไหน ปึ๊บปึ๊บไม่โอ้โหช้าจังเลยอะ ไปก่อนละกันไปก่อนละกัน ปึ๊บเลี้ยวขวา ปึ๊บนี่ไง มา ไหน ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง ปึ๊บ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 ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ยรถมันก็น่าจะดีกว่าเรานะแต่ทำไมมันขับช้าจังเฮ้ยเอาเบรกว่ะ เบรกเบรกเบรกเลี้ยวซ้ายไปด้วยมันเหมือนว่าท่าเรือ นี่ถึงละ ฮันแน่ ดูมัน มีแบบเหมือนจะมาค้ายาเลยนะ โอ้โหนี่รถเรามาละ ซ้าย เดี๋ยวดูสิมันมาทำอะไรกันอ้าวเปลี่ยนชุดเลย อ้าวแล้วชุดผมล่ะ บ้าเอ้ยมันเปลี่ยนชุดเราออกไม่เป็นไรครับปีนขึ้นไป กด control นะเป็นการใช้ cover โอ้ยโอ้ยจะรูปปั้นรูปปั้น เอาละ อันนี้ทำอะไรกัน นะฮะ ก็คือมาค้าขายธุรกิจกันแหละ แหละกดขึ้น ก็ Open Phone กด Shift เล็ง ถ่ายนะ โอ้ทำเป็นสายสืบนี่เอง ทำตัวเป็นนักสืบ เรียบร้อยครับเสร็จได้มาหนึ่งรูป เฮ้ยได้มาหนึ่งรูปเลย ไหน อ่าฮะ ปึ๊บ ปั๊บ แล้วก็กดชิป พร้อมนะ1 2 3ยิ้มแชะ โอ้โหถือมีด ไอ้บ้าเอ้ย มันไม่ได้ขายยาแต่มันจะไปฆ่าใครหรือเปล่า รอจนกว่า การตกลง การค้าจะเสร็จนะ ถามจริง ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ ไอ้หนุ่ม แต่งตัวแบบนี้มันน่าจะโดดเด่นนะ เอาละ
Money's on the boat.
เอาแล้วไปแล้ว ไปที่ท่าเรือนะรอจนกว่าจะไปท่าเรือ โอเค เรียบร้อยไอ้นั่น ก็ไปไหนไอ้นั่นเดินมาหาเราเหรอ แล้วไงต่อ เดินอ้อมเดินอ้อมทำไมกลับไปที่เดิม อ้าว ไปลุย ตามป๊อปสตาร์ไป ผมมาแล้ว ปึ๊บ มาดิ Let's go โอ้อ้าวเกิดอะไรขึ้น
Hey, what the fuck are you doing down here?
เอ้ย มึงเป็นใครเนี่ย
I live here.
คือผมอยู่นี่
I gotta sleep.
คือผมอยากหลับ อะแบบ
Get to boat.
ไปที่เรือเมา
Drunk. Oh,
ออกไปเลย
come on, man.
อ๋อเพื่อน
Come on, man. I gotta.
ขอเถอะนะคือผม โอ้โห acting ดีเกิน
God, that's disgusting.
อ๋อ น่าขยะแขยงว่ะ
Oh, shit.
โอ้ เอาว่ะไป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  เราต้องไปฮะ ทำเนียนไป ไอ้นี่มันอ้วกอะตามจริงเราถีบมันตกลงไปเลยได้ไหม ไปครับ เออ ปึ๊บปีน ปึ๊บไปเก็บไม้หนึ่งครับ ปึ๊บ
5 keys,
ไหนดูสิ
50,000 each.
อ่าฮะ
Bullshit.
ปึ๊บ
10 keys at 35. You're a cheat.
อ่า
My stuff is worth twice that.
แม่งขี้โกง
These are old friend prices.
อ่า แม่งสองเท่าเลยเนี่ย
Old friend.
จะไม่ใช่เพื่อนเก่านายแล้ว เว้ย
You bring me all the way out here to waste my time?
35 อย่าเสียเวลาเลย
Taiwanese street merchant? Smuggler Hong
อ่าฮะคนไต้หวัน
No? No.
ไม่
50.
50แล้วกัน
5 keys.
โอ้โหต่อรองราคาโหดจัด
Fuck you. 48 or I sell it all at 18K.
อ่าฮะเอาด่าแล้วเว้ย
They don't got a problem paying.
อ๋อขาย เอาเฮ้ย ปึ๊บ นี่ถ่ายไว้ก่อนเลยจังหวะยิงจังหวะจะยิง ปึ๊บเอ้ายิงเลยเหรอ โทรหาเต่ง โทรหาเต่งเอาเต่ง ขอเอาไม่ขึ้นอ่ะ เอาเดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไง
Did you get Popstar supplier?
I got him, and so did Popstar.
ได้แล้ว
Two shots in the chest.
นะฮะแต่ว่ามันยิงคน
Shuts down the drug pipeline at least.
ไว้อะ
And I'm giving you Popstar on a platter.
เย็ดเค
I got the deal and the double cross on camera.
ปึ๊บโดดลงปั๊บ ปั๊บ
With Popstar gone, Sun On Yee is down to only one supplier.
อ่ะฮะ
The bottleneck will create a lot of tension inside the Triad.
เย็ดเค ชมว่าเราทำ ดีด้วย
Watch your back, Wei.
เราอังด้วยล่ะโอ้สบาย อะไรนั่นไปไหนอ่ะโอ้ไก่จะต่อยสักหมัดสองหมัด นึกว่าจะได้ต่อยไปครับลุย ปึ๊บ ขึ้นมา กลับไปที่รถไก่รถไก่ ปึ๊บ มา ปึ๊บ มาครับรถไก่ ไปครับไปที่อันนี้ต่อ ไปที่เขาเรียกอะไรนะ ฐานลับของตำรวจนี่ไป ปึ๊บ
Really, cops?
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
Great.
ตำรวจอีกแล้ว โอ้โห คือกะจะให้แบบขับแย่ให้ได้เลย โอ้ แล้วตำรวจมันขับไวอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ไม่อยาก ขับอย่างนี้เลยอ่ะคุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะเออผมมาทำงานนะเนี่ย ผมมาทำงานนะเนี่ย โอเคหลบไปไปแล้ว ไปแล้วเอ้ยเอ้ยเกือบปึ๊บเลี้ยวขวาไป ปึ๊บวนวนวนขับวนดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ไอ้บ้าทำไมขับอย่างนี้ล่ะแท็กซี่โอ้โหโดนจนได้กะจะเอาเต็มเต็มอ่ะโอ้โหมันชอบมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้มาให้นั่นจริงๆเลย ปึ๊บไป ปึ๊บ ไปครับหลบ หลบหน่อยหลบหน่อย มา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 เออตีคู่มา มา มา มาเออเอา ไม่รู้จะทำไงแล้วเอาทนแม่งให้หมดอะเอาเข้าไป โคตรไม่ยุติธรรม ดีมาตั้งนานอยู่ดีตำรวจก็มา มันไม่แจ้งกันหน่อยเหรอว่าแบบเออผมทำงานอันนี้อยู่นะในความเป็นจริงอ่ะ ไม่ make sense เลยฮะ ถูกนี่เรียบร้อย
We've charged Popstar and his top lieutenants.
อ่ะฮะ
Conspiracy, trafficking, possession,
โอเค เรียบร้อย มันก็รู้นะว่าเราทำงานให้
and murder. He'll get life. And we've seized what looks like an entire month's supply. Thanks, Wei.
ในความเป็น จริงอ่ะทุกคนลองคิดดู
You've done more to stop drugs coming into Hong Kong than half the narcotics squad combined.
เออ มันแบบ มันจะปล่อยให้คนนี่ มันจะปล่อยให้แบบว่าเรามาทำงานโดยที่มันไม่รู้จักเราเลยสักคนหรอวะ ปึ๊บ มา อันนี้อะไรอ่ะ Action Hijack เฮ้ยอันนี้เรายังไม่ได้ใช้ปืนเลยเอาอันนี้มาก่อนแล้วกัน นี่ ร้อยอ่ะ ปึ๊บ อ่ะอีกภารกิจต่อไปอีกภารกิจหนึ่ง มาที่ร้านอาหารเดี๋ยวนี้โอเค
My curry fish balls will blow your
ได้ครับ ผมจะไปครับบอส แต่ว่าก่อนไปขอกิน
Fish balls. I know you want fish balls.
curry fish ball นะฮะ ก็คือ
I'm starving.
ลูกชิ้นปลาแกงกะหรี่ ไป
You won't regret it.
ขอกินหน่อยครับ25 บาทโอ้โหถูกจัง ปึ๊บไปกินนี่รีเลือดด้วย เวอร์จัด มา เอ้ย ทำไมขับรถอย่างนั้นไอ้หนุ่มรู้ไหมมันขวางทางคนอื่นเอารถมา ไป ปึ๊บไปแล้วก่อนอื่นฮะ ก่อนไปภารกิจ ไปฝึกวิชาก่อนไป แงนแงน ไหนไหนไหนเราก็ได้รูปปั้นมาแล้วนะฝึกวิชาซะเลยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหมอไซค์อย่างผิว โอ้ทำเอ้ย ตรงนี้ เกือบ เอาไปเอาไปเอาไปปึ๊บปึ๊บไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ จอดไว้ นั่นนะ ลง ปึ๊บ น่ะมาแล้ว
I found one of your statues.
ผมเจออีกอันนึงแล้วอ่ะ ไหนดูสิ
What would you like to learn?
งู เหรอ อยากทำอะไรอ่ะ หนึ่งสอง สามอันนี้แหละหนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็สี่ spinning knee kick knock down ลองดูไหม น่าสนใจนะหนึ่งสองแล้วก็ค้างรอบสามก็เหมือนแทงเข่าอะอ๋อสี่หนึ่งสองสามเออ
See you have studied Wu
โหดจัดหนึ่งสองเอ้าไม่ใช่ เอ้าโห งัดหน้าเลย มาใหม่ หนึ่งสองสามมาหมุน หรือว่ามันเตะแล้วมันกระเด็นง่ายขึ้นวะ spinning knee kick มาครับปึ๊บปึ๊บ บัมเรียบร้อยไปหนึ่งปึ๊บปึ๊บบับ บับอย่างโหด
By studying in
ปั๊บปั๊บ เอ้ยเอ้ย ปึ๊บปึ๊บตึบตึบตึบบัง ปึ๊บปึ๊บนี่ล้มไปดิ
Stop by again
เอ้าง่ายจัด ไอ้พวกนี้ ศิษย์น้องจะมาสู้อะไรกับศิษย์พี่ น่าเรียบร้อย อ้าวไม่ใช่ไม่ได้จะเรียนด้วยเนี่ย โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ลูกศิษย์เหรอแต่เดี๋ยวแป๊บนึงผมจำได้ นี่ไง ซ้ายซ้ายนี่นี่นี่อ๋อฝึกวิชาเย็ดเค เย็ดเคเย็ดเค ปึ๊บ ปึ๊บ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 ฮึบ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  ฮึบ เรียบร้อย increase damage ไงก็คือให้ ลองเหรอ
All right, let's start.
เอาละเริ่มกันมาเลย คือไงอ่ะ อ๋อคือซ้อมเหรอ พวก grapple ต้องใช้ combo หนักๆมาดิ combo หนักๆปักปึกปึกบักปึกปึกปึกไปหนึ่งปึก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 บับ ปึกปึกปึกบับ ปึกปึกบับโอเคปึ๊บอุ้ย เฮ้ย อ๋อ เอ้าโดนจนได้เฮ้ยหลบโอเคแล้วก็ตึบตึบ อ๋อคือเหมือนมาสอนเฉยๆว่าไอ้พวกต่อยหนักต่อยเบามันเป็นยังไงใช่ไหมไอ้แต่นี้คือพวกจับโอเคโอเค เฮ้ยก็เหมือน tutorial แบบเผื่อสู้ไม่ได้ ก็จบแล้วไหมก็จบแล้วนี่ Talk to one เพื่อสตาร์ทไม่ต้องแล้วไปเลย ไปครับ กลับ ไปดำเนินภารกิจกันต่อ ปึ๊บ มา ปึ๊บ ตรงนี้ใกล้ๆโอเค ปึ๊บ วุ่นวุ่นเหมือนนินจาเลยปุ๊บโอ้ยเฮีย1,100ปึ๊บไปปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เอ้ย ไปเบรกดีนะเบรกนิดนึงไปครับ ใกล้ถึงแล้ว ร้านอาหาร ปุ้มมาแล้วทำตำรวจไปหนึ่งนะต่อไปก็ทำนักเลง
Thanks.
ต่อเลย
It's fucking great when you're on my side.
ขอบใจมาก ขอบคุณมากที่มาอยู่ข้างเรา
Wei, we've been waiting for you.
เฮ้ย เรารอนายอยู่เลย อ่ะ
You guys smell something?
ได้กลิ่นอะไรไหม
I do.
เหมือนแบบ
一隻食屎嘅老鼠啊！
พวกหนูอ่ะ
You know what happens to rats, Wei?
รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูอ่ะไอ้เบย
Yeah, I heard.
คือเคยได้ยินมาบ้างครับ
Conroy gave me all the details when he was helping me out on that mini.
ว่าพวกคอนลอยให้ข้อมูลมาว่า
你收聲啊
หุบปากเลย
Who the fuck do you think you are, huh?
คิดว่าหนึ่งเป็นใครวะ
You come in out of nowhere and suddenly our guys start to get arrested?
เอเค อ่าฮะ
He ratted out Popstar Winston.
อ่าฮะ
I know he did!
Are you gonna do it or what?
อ๋อ มันเป็นคนทำให้
This motherfucker right here's a snitch!
ป๊อปสตาร์ถูกจับ
Is that right, Ming?
อ่ะก็ใช่หมิง
Fucking rat. I sent you to Popstar,
อ่ะ
and now he's in jail! Yeah? And who stands to gain the most from that?
อ่าฮะ แล้วใครเป็นคนรู้อ่ะ
You're gonna take over Popstar's whole ketamine racket now. No more scraps for you.
อ๋อ ไม่ใช่นายเห รอ
You supply the whole city with drugs. You and Dog Eyes.
อ่าฮะนาย และด็อกอาย
Popstar's gone, and you're still dealing, aren't you? So who's supplying you?
อ่า อ๋อก็คือหมิงก็ยังเป็น คนเดินงานอยู่ใช่
Are you guys actually listening to this asshole?
ไหม
He's a rat! He's a fucking rat!
มันคือหนอดป้อนไส้นะ
你個冇狗用嘅垃圾！You're still working for that bastard, aren't you? 係咪啊？
อืม
Wait,
ยังทำงานกับเวนั่นอยู่เห รอ
Always a dirty fucker, Ming.
我發晒唔係我，唔係我。
唔知道
เอาละโอ้โหซัดเต็มหน้า อือหือเกือบแล้วเกือบเป็นกูแทนแล้วเมื่อกี้ เอเคเดือดจัดโอ้โหถุยต่อด้วย
Rat.
โอ้โหสกปรก
Clean that up.
ทำความสะอาดซะ
Loyalty's important, Wei.
รู้ไหมอะไรสำคัญเว้ย ช่าง
You get in this business for yourself, you're bound to end up like little Lanta.
ลืมมันซะ อ่ะ แล้วต้องทำธุรกิจที่ดีไม่งั้นจะจบแบบไอ้เวนนั่น เอเค ขู่กันแบบนี้เลยวะน่ะ
你嘅投訴我會轉介俾有關部門跟進嘅。
แค่เนี้ย มารับเรื่อง โอ้โห
You know what happens to rats, Wei? He ran it out.
เอาแล้วก็ฝันร้ายฝันร้ายซะหน่อย
Are you gonna do it or what?
โอ้โห โอ้ดุ้งเลย ปะโถ นึกว่าจะนี่ซะหน่อย เขาเรียกว่าอะไรนึกว่าจะแบบมีภารกิจอะไรให้ทำสักนิดนึง นะไม่มีงั้นไปต่อ โอ้ย ไปอารมณ์เพิ่งตื่นอะเนาะ ไปที่ อ๋อไปมันให้ไปไหนสักที่หนึ่งอะ
Isn't much to explain, Mrs.
อ่ะ
I'm just not the man for the job.
มาคุยกันหน่อยโอเคฮะ ไหนๆเราก็ประเดิมด้วยภารกิจของตำรวจนะฮะเราก็จะไปหาตำรวจกันก่อนโอเคเนี่ยทำงานที่ส่งก็เป็นตำรวจเหมือนที่บอกไว้ อ่ะ ไปรถมอไซค์ มอไซค์คู่ใจ ไหนดูซิ มี quest รองขึ้นมานะเดี๋ยวไว้ทำนอกรอบ ปึ๊บ ลุย ปึ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นรูปปั้นในร้าน แป๊บหนึ่ง เหมือนผมเห็นรูปปั้นในร้านถ้าจำไม่ผิด ปึ๊บ ขอโทษนะครับคุณนายชู ขอหน่อยขอหน่อยนั่นไงจริงด้วย ไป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  ปึ๊บ เก็บเรียบร้อยนะแล้วค่อยไปฮะค่อยไปตอนจบเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปครับวิ่งครับวิ่งครับกระโดด ปึ๊บไป ตารถบึ้มบึ้มไปแล้วหูยเอา ตัวมานั่ง ไปครับลุย ปึ๊บ ยกล้อโชว์หนึ่งทีตำรวจโอ้โหขับแบบนี้แม่มีชีวิตรอดมาได้ยังไงไป โค้งไปต่อ ขับเหมือนว่าถนนเป็นของเราฮะย้อนสอนนะ ว่าหน้าเอ้ยเอ้ยรถโผล่มานี่นี่ไม่ดูไม่ดูปึ๊บปึ๊บนี่มาต่อครับ ปึ๊บเลี้ยวขวาเรียบร้อยครับถึงปึ๊บโอ้โหขึ้นบันได โหดจัด เรียบร้อยครับถอดหมวกกันน็อกไปคุยงานกัน
Inspector.
Away. I'm glad you're here.
ผู้หมวด
What do you know about the underground racing circuit?
เฮ้ยดีใจที่มานะ
Well, they drive fast.
มี
Occasionally they crash into something.
แข่งรถใต้ดินอยู่ อะ
Yeah, and occasionally they end up killing each other.
เขาก็ขับ เร็วดิเออใช่ใช่
Well, that's manslaughter at best.
ใช่ งั้นเราจะให้ผม
But these last couple of files don't feel like manslaughter to me.
ทำอะไร อ่ะ ก็
It's got more of a
ไป
deliberate feel to it.
อารมณ์เหมือนแบบ ว่าให้ไปเข้าร่วมเหรอ
Want me to check it out?
Yeah.
อยากให้ผมไป เช็คใช่ไหม
Get into the circuit and see what you can find out.
ใช่ เข้าไปอยู่ในวงจรพวกมันแล้วก็หาคำตอบซะ
All right. See you.
โอเคว่าค่อยว่ากัน ก็ส่งข้อความหาแจ็คกี้หน่อยแจ็คกี้ ฉันควรโทรหาใครถ้าเกิดสมมติอยากจะแข่งรถโอ้โหเอางี้เลยนะ เอสอ่ะเขาเป็น ฮะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนอ่ะ จัดงานแข่งใหญ่โตเลยโอเค ต้องคอหาเอช ปึ๊บปึ๊บอ่ะ โทรไป
I'm Wei.
ดีครับผมเวยเชน
Wei Shen. You up for a race?
คือคุณจัดแข่งใช่ไหมใช่ใช่ ถ้าแม่นายไม่เสียสตินะ โอ้โหแล้วมีรถให้แจ่มแมวไป ปึ๊บ เรียบร้อย ไป ไหนๆก็จัดแข่งรถละ ไปแข่งรถกันสักหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บมา ปึ๊บปึ๊บ ไปครับขับไป นี่โหรถแรงรถแรงแซงทางโค้งว่าแซงเป็นไง ไป ไหนดูดิจัดแข่งเหรอ ในที่สุดก็มีภารกิจใหม่ๆแล้ว ปึ๊บดิฟหนึ่งทีอุ้ยออกไฟแตก มาละ ฮันน่าโอ้ยชนไปหนึ่งทีแต่สภาพยังดีอยู่ เฮ้ยรถว่าอย่างเจ๋งขโมยสักคันได้ปะ อยากได้สักคันอะแต่รถเราเท่ไม่เบาโธ่ทำไมเป็นดูถูก มาได้เวลาแล้วเตรียมตัว3 2 1โอ้โห แม่เอาถ้าอยากเล่น Mario Kart World เลยไป ปึ๊บ ไปครับ ไป มาแล้วโอ้โหเราที่6อะ ออกซ้ายไปฮะโอ้ยโอ้โหออกซ้ายไม่ได้ฮะมันต้องขึ้นทางนี้ ไปครับไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งนี่ไปอีกหนึ่ง ดันตูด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 เอ้ย ทำไมไม่ดักจับตรงเนี้ย ที่ทำงานเราอยู่แค่นี้เองนะ ไปครับเหลือแค่ที่หนึ่งคนเดียว โอเค ปึ๊บ โอเคไป ไป ปึ๊บ ไปครับ โอเค ค่อยค่อยแซงจังหวะสุดท้ายครับการแข่งรถ ไปครับ ไปแล้วฮะตอนนี้ฮะ เบอร์เชนกำลังจะตามขึ้นไปที่หนึ่งฮะมาครับโอ้โหเลี้ยวขวาโอ้โหเอ้าติดยางติดยางติดยางโอ้โหติดยางฮะโอ้ยางรถยนต์นะไม่ใช่ยาโอ้โห ถ้าติดยานี่หมดอนาคตกันพอดีไป ปึ๊บเรียบร้อยฮะแซง ชิวๆฮะนายตำรวจเบอร์เชนนะโอ้โห ไม่ได้มาเล่นๆนี่ขับหนีตำรวจก็ทำมาแล้วดิฟหนึ่งทีไป ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บไปครับทางตรงทางตรงนะโอ้โหโล่ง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 ทำอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรพี่ไม่ได้ไปแล้วครับทางโล่งๆอย่างนี้โอ้โหมีกลวยมีกลวยไม่ย่อท้อโอ้โหรอดหมดปึ๊บแล้วก็ดิฟหนึ่งทีปึ๊บไปต่อ โอเค แล้วก็ไปอีกทีนี่ไงกดขวาสุดขวาสุดไป เข้าโค้งวงในอะ ไป เราก็จะมีข้างหน้าฮะเต็มตัวเลี้ยวขวา1 2เบารถว้ากดขวาสุดกดขวาสุดไปโอ้โหไม่ต้องแตะเบรก ไม่ต้องแตะเบรกมาแล้วเอาไงเอาไงปึ๊บ มานี่ดิปึ๊บหลบมาเข้าช่องแคบมะละกาไปแล้วไอ้ยา ช่วง ขับต่อมาขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วน ปึ๊บ ยังไงก็ไม่มีใครตามทันโอ้สบายสบายป่ะน้องโอ้92%โอ้ไปฝึกมาใหม่อะน้องเอารถที่ดีกว่านี้มาได้ป่ะเอ้ยแต่ลืมไปมันไม่ได้อยู่ที่รถมันอยู่ที่คนหลังพวงมาลัยน้อง พี่เก่งเกินแค่นั้นแหละ
Good win.
เอาอะไรมาว่า
Lucky for you, those Amas kept getting in the way.
นะดี มาก ถือว่าเป็นโชคของนาย
One in a million shot.
หนึ่งในล้านเลย
Want a rematch? Yeah, sure.
อยากรีแมทปะล่ะ
I'll take you.
ก็ใช่อ่ะแต่ว่าเอาไปเถอะ
You ready for the big time? Let me know.
อ่ะฮะ
Everybody knows I'm the best driver in the city.
ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าฉันน่ะ
Everyone.
ขับเก่งที่สุด ในเมืองอ่ะ
Oh yeah? I'll take you down too, hotshot.
เดี๋ยวฉันเอา สองคนนาย
Just as soon as my car is fixed.
ให้ลงเองอ่ะ อ๋อก็คือแพ้นั่นเอง อาชะสบายสบายเฮ้ยสีดำรถดำโคตรเท่เลย อยากได้จัง เจโด ปึ๊บ นะเรียบร้อย3 ดาวขับแบบดี โตเหมือนข้างบนจะมีอะไรสักอันหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิด ไปเฮ้ย เฮ้ย โอเค นี่เห็นไหมได้แล้ว Race for Class B อ๋อเป็นมอไซค์ Class B เหรอ แสดงว่าเราต้องหามอไซค์ Class B ไปสู้กับเขาใช่ไหมอ๋อมันมีแบ่งเป็น class เว้ย นึกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนึกว่าจะแบบว่าเอารถอะไรไปขับก็ได้ไม่งั้นก็โกงอ้าว ไปเฮ้ยเอาข้างบนมีเว้ย โอเคครับ มา สักหนึ่งอัน ปึ๊บเรียบร้อย5,000แสดงว่าเราต้องเอาตังค์เนี่ยไปซื้อรถเอาไว้แข่งนั่นเอง ไปครับ ลุย ลุยโอเค ปึ๊บเดี๋ยวมาแข่งรถนอกรอบแล้วกันแต่ว่า ผมจะปิดคลิปแล้วนะ2ภารกิจ ไป นี่ดีกว่า มา class C class A นี่ ไปฝึกวิชากันไหนๆเราก็ได้รูปปั้นมาอีกหนึ่งอันแล้วฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไป ปึ๊บ ปึ๊บไปครับโอ้โหดูดิถ้ามอไซค์ A นี่ผมเอาตำรวจเลยอ่ะเฮ้ย มอไซค์ตำรวจคือของดีอ่ะของดีจัด ไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยกล้อปึ๊บ ไปครับ ปึ๊บไปต่อไปต่อ ปึ๊บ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  ไปครับ ปึ๊บ เบรกซ้ายโอเคไปต่อ ปั๊บ แล้วก็มาต่อมาต่อมาต่อปั๊บปั๊บปั๊บโอเค ปึ๊บมาแบบไม่เบรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห เวอร์จัดมาโอ้สมแล้วที่แข่งเอ้ยอ้าวกำลังจะบอกเลยว่าแข่งรถชนะ พระโถไป ครับเรียนกังฟูกันดีกว่า ปึ๊บ
I found one of your statues.
โอเคผมเจออีกหนึ่งแล้ว
Oh,
โอ้
the dog.
นั่นหมา
What would you like to learn?
ถือว่าใช้ได้อันนี้อะไรอ่ะ1 2 3 4 jumping road hog kick ลองคืออะไรไม่รู้ jumping power road hog kick 1 2 3 4ปึ๊บอ๋อแรงขึ้นเหรอ
Call myself your teacher.
โอเค ตึบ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  ปัก ถ้าโหดขึ้นมะเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ปั๊บแต่เราก็ใช้ได้อยู่แล้วนะ ปึ๊บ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  ปัก ปึ๊บนี่ไงใบหนึ่งปึ๊บปึ๊บพี่เรียนมาสายนี้น้อง แล้วก็1 2 3ปังเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ปึ๊บเตะอีกหนึ่งเรียบร้อย แล้วก็ ลองปึ๊บเตะแม่งเอ้ยหลบนี่ไงดีดไข่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เตะฟรีคิก
Stop by again when you find one of my statues.
เรียบร้อย ผมครับอาจารย์ นะ สบายสบาย เรียบร้อย Jumping Power รถ อ่ะ ชนะแล้ว ง่ายจัด โอเคนะทุกคน โอ้โห หวังว่า part นี้จะสนุกกันนะฮะ ถ้าสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะเพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยนะฮะสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะฮะสำหรับตำรวจเว่ยเชนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ มันจะไปแจ้งเตือนใน YouTube ทุกท่านเลยนะฮะ บ๊ายบาย